เรื่องราวมันก็คล้ายๆเมื่อวาน
แล้วนะครับกับพวกเราทีมงาน Anamai Fishing Club ก็วันนี้ ได้มีโอกาสออกหมายนะครับ หลังจากห่างหายกันไป น่าจะปีกว่าๆวันนี้เราจะไปที่ บ้านปลายนาสวน ตอนนี้ถึงประมาณแถวบอกกระแทะนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดถึงท่าแพ ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนผลงานนั้น จะบวกลบแค่ไหน ติดตามชมกันได้ครับ
พาไปเคาะสนิม
จ้ะ
ให้เราขึ้นเรือ
คุณตาไหนบอกว่าไม่มี
หมึกนานนะหมึกนานนะ
เขาไม่ได้วัดองศา
ตอนกลางคืนคุณตาตกมา ตอนน้องหลับคุณตาก็ยังตก
ต้องผลิต
แสดงว่าไปทำไว้แล้ว
ยังผลิตยังไม่ได้เอ้ย
ทำแล้วแต่ยังไม่ได้ แต่เราไม่ใส่กระดิ่งนะพี่ไก่ ใส่กระดิ่งปะ
เฮ้ยมา ไหน
เฮ้ยปล่อยว่านหน่อยอย่าไปเดี๋ยวคาดเดี๋ยวคาด ออกไหมออกไหม
ใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยรถถัง
รถถังรถถัง
ถังเว้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้วันนี้ได้วันนี้ได้
เฮ้ย ยีซกยีซก ยีซกยีซก ลุงใจเย็น
มาแล้วไปมาไกลแล้วไกลแล้ว
ย้อนเดี๋ยวไม่ไหวไอ้นี่ไม่ไหวเฮ้ยไม่เข้าเดี๋ยวเอาใหญ่มา
เดี๋ยว
ใหญ่มา
พี่แอลช้อนหัวดิ
ดีดี
พี่แอลช้อนหัวดิ
เดี๋ยวโอเค
เข้าไหมเข้าเขายกตรงยกตรงพี่ยกตรง
เดี๋ยว
โอ้โห ใส่ไหนวะเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้เจอแล้วเว้ยโอ้โห
โอ้
โอ้
คืออะไรเนี่ยลุง
รถถังรถถัง
เหรอ
โอ้
เอานี่
โอ้ เกิน ฮะ
โห สายเท่าไหร่วะเนี่ย
10ต้องมี15
โอ้
อันนี้ใส่อันนี้
มันตึงอย่างที่แรกมันเข้ามามันตึง
ตึงป๊บเลย
ตึงไอ้นี่มัน
โอ้ย
ตอนหัวแล้วไม่เข้า พอถางจะเอาหัวอาหาร ตีจังหวะนั้นฮิกปุ๊บหย่อนพอดี เข้า
บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าครับ มืดๆยังไม่มืดเท่าไหร่ ลมแรงครับทั้งวันเลย ผลประกอบการคือวันนี้ได้ยี่สกมา1ตัวครับน่าจะ15 โลได้ ติดตามลุ้นกันต่อนะครับ โอเค มืดขนาดไหน เขาก็ยังไม่ยอมหลับยอมนอน หนุ่มเสื้อแดงยังมานะเพียรพยายาม ตีเหยื่ออยู่ร่ำไป
เขามาจากดินแดนไหนครับ
มาจากดินแดน ทางเหนืออันไกลโพ้น
ครับ ทริปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ2 วัน 1 คืน ผลประกอบการที่ได้คือปลาเข้าไป2 ครั้งครับแต่เราได้มาแค่ตัวเดียวแต่ว่าตัวเดียวนี่คือเป็นปลาที่เราตามหามาตลอดนะครับคือเป็นปลายี่สก ไซส์15 กิโลก็ถือว่าคุ้มครับสำหรับทริปนี้2 วัน 1 คืนกับหมายสายลีดเป็นสีครับ ก็ ครั้งต่อไปจะเจอกันเมื่อไหร่ก็ ติดตาม
ติดตามยาวครับ
ยาวครับ
แต่ถามว่า ปลาเยอะไหมยอมรับเลยขึ้นแบบ น้ำเดือดนะ แต่มันไม่เข้า
ไม่เข้ามันไม่กินของเราเองครับ อาหารไม่อร่อย ครับติดตามผลงานได้
สวยมาก
แต่หมายสวยมากครับติดตามผลงานเราได้ในคลิปหน้าครับ
ไม่น่า
เดี๋ยวมาให้หน่อยดิแค่ไปหน่อยมั้ง